หน้า 559 ค่ะ ตัวอย่างที่ 12.6 นะคะ ห้างสรรพสินค้าสยามพาณิชย์ต้องการสำรวจความนิยมต่อรูปแบบการส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์เครื่องซักผ้า 3 วิธี คือ 1. การลดราคา 2. การแจกของแถม 3. การซื้อแบบผ่อนชำระค่ะ ได้ทำการสุ่มตัวอย่างจากผู้ที่มาห้างสรรพสินค้าจำนวน 8 คน แล้วให้กลุ่มตัวอย่างให้คะแนนความนิยมต่อรูปแบบการส่งเสริมการขายดังปรากฏในตารางค่ะ มี 4 คอลัมน์ค่ะ คอลัมน์ 1 แทนด้วยคนที่ 8 คนเนาะก็1ถึง8มี 8 แถวค่ะ คอลัมน์ 2 การลดราคานะคะเขาก็ให้คะแนนนะคะตามคนที่1ถึง8คอลัมน์ 3 ค่ะ การแจกของแถมมีความพึงพอใจระดับไหนนะคะ มีความนิยมระดับไหนนะคะ ก็ลงให้ตรงคะแนนตามคนที่1ถึง8ให้คะแนนค่ะ แล้วคอลัมน์ 4 ค่ะ การซื้อแบบผ่อนชำระนะคะ ก็ให้คะแนนตามลำดับของคนที่ค่ะ มีคำถามนักวิจัยว่าจะสามารถสรุปได้หรือไม่ว่าความนิยมที่มีต่อรูปแบบการส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์เครื่องซักผ้าจะแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญ 0.1 วิธีการที่นักวิจัยจะหาคำตอบนะคะ จากคำถามประเด็นนี้เนี่ยนะคะ สามารถทำได้แบบนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ ให้ตั้งสมมติฐาน H0 รูปแบบการส่งเสริมการขาย 3 วิธี ให้ผลไม่แตกต่างกัน H1 ค่ะ รูปแบบการส่งเสริมการขาย 3 วิธี ให้ผลแตกต่างกันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะกำหนดระดับนัยสำคัญของอัลฟา อัลฟามีค่าเท่ากับ 0.1 ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ค่ะคำนวณค่า chi-square จากสูตร chi-square เท่ากับ 12 หารด้วย nk ของ k บวก1 nk คูณ k บวก1นะคะ ของซิกมา rj ยกกำลัง2เมื่อ j มีค่าเท่ากับ1ถึง k ลบด้วย 3n คูณ ผลลัพธ์ของ k บวก1ค่ะ df คือ k ลบ1นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ โดยดำเนินการดังต่อไปนี้ค่ะ 1 ค่ะ จัดข้อมูลในรูปของตาราง 2 ทาง และจัดลำดับของข้อมูลภายในแต่ละช่อง หรือแต่ละเซลล์ โดยให้ลำดับแต่ละข้อมูลภายในแต่ละแถว ด้วยการเรียงลำดับจากต่ำไปหาสูง หรือเรียงจากค่าน้อยไปหาค่ามากค่ะ 2 ค่ะ ให้หาผลบวกของลำดับในแต่ละคอลัมน์ตามตารางค่ะ นักวิจัยจะได้ตัวอย่างที่สร้างขึ้นตามตัวอย่างที่ครูอ้อยกตัวอย่างให้นะคะ ตารางจะแบ่งออกเป็น 7 คอลัมน์ด้วยกันค่ะ คอลัมน์ 1 แทนด้วยคนที่นะคะ มีข้อมูลประกอบด้วย 1-8 และบรรทัดสุดท้ายแถวสุดท้ายจะเป็น R RJ นะคะ คอลัมน์ 2 3 เป็นคอลัมน์ที่เป็นค่าของการลดราคา แล้วก็คอลัมน์ 2 เป็นการให้คะแนน แล้วก็คอลัมน์ 3 เป็นอันดับนะคะของการให้คะแนนการลดราคาค่ะ แล้วก็คอลัมน์ 4 5 นะคะ 4 5 จะเป็นคอลัมน์ที่อยู่ใน ความหมายของการแจกของแถมนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นคะแนนแล้วก็อันดับของคะแนนค่ะ คอลัมน์ที่ 6 ที่ 7 นะคะ จะเป็นคอลัมน์ที่แสดงถึงการซื้อแบบผ่อนชำระจำแนกเป็นคะแนนและอันดับของคะแนนการซื้อผ่อนชำระที่กลุ่มตัวอย่างให้ไว้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะให้นักวิจัยแทนค่าลงในสูตรนะคะ ในข้อ 3.2 ได้เลย ลงค่าในสูตร chi-square เพื่อหาค่าของ chi-square นะคะ ค่า chi-square มีสูตรว่า 12 หารด้วย nk คูณ k บวก 1 ค่ะ ของซิกมา rj ยกกำลัง2เมื่อ j เท่ากับ1ถึง k ลบ 3n คูณด้วยผลลัพธ์ของ k บวก1ค่ะ แทนค่าลงในสูตรนะคะก็จะได้เป็น 12 หารด้วย 8 คูณ 3 คูณ 4 นะคะ แล้วก็คูณด้วยผลลัพธ์ของ 20 ยกกำลัง2บวก 14.5 ยกกำลัง2บวก 13.5 ยกกำลัง2ค่ะ ทั้งหมดลบด้วย 3 คูณ 8 คูณ 4 ค่ะ ผลลัพธ์ของ chi-square จะได้เท่ากับ 3.06 นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ การสรุปผลและแปลผล การทดสอบนัยสำคัญโดยการเปรียบเทียบ chi-square ที่ได้จากการคำนวณในข้อ 3.3 นะคะ และการเปิดตารางเนื้อหา chi-square วิกฤต ปรากฏว่า chi-square วิกฤตที่ได้จากการเปิดตารางค่ะ จะมีค่า df เท่ากับ k ลบ1เท่ากับ3ลบ1เท่ากับ2นะคะ และ alpha เท่ากับ 0.1 มีค่า chi-square วิกฤตหรือ chi-square จากตารางเท่ากับ 4.60 ขณะที่ chi-square จากการคำนวณมีค่า 3.06 โอเคไหมคะ ดังนั้นซึ่งน้อยกว่า chi-square วิกฤตที่ได้จากการเปิดตารางถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนักวิจัยก็คงสมมติฐานนะคะ คงสมมติฐาน H0 หรือว่ายอมรับ H0 ค่ะ แสดงว่ารูปแบบการส่งเสริมการขาย 3 วิธีให้ผลไม่แตกต่างกัน